ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมประชุมรับฟังปัญหาพร้อมกับหาแนวทางแก้ไขให้กับชาวตำบลดงมะรุมนะครับในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมระหว่างส่วนราชการระดับจังหวัดกับส่วนราชการระดับท้องถิ่นท้องที่นะครับเพื่อรับฟังปัญหาชาวตำบลดงมะรุมเพื่อหารือนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับโดยมีนายสิทธาผู้เอี่ยมนายอำเภอโคกสำโรงนายกอบต.ดงมะรุมและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไปเข้าร่วมกันที่ศาลาการประเรียนวัดวังไผ่ตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี สำหรับประเด็นปัญหาในพื้นที่นะครับก็เสนอให้ส่วนราชการระดับจังหวัดนั้นดำเนินการประกอบไปด้วยปัญหาเรื่องการแก้ไขน้ำเพื่อการเกษตรการขุดลอกคูคลองการแก้ไขปัญหาฝายน้ำล้นที่เสื่อมโทรมและอ่างเก็บน้ำที่ชำรุดรวมถึงการปรับปรุงถนนลาดยางหมู่ที่2ตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงนะครับที่ชำรุดเสียหายและการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้แก่ประชาชนและปัญหาอื่นๆซึ่งจังหวัดก็จะนำประเด็นปัญหาทั้งหมดนั้นไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและดำเนินการแก้ไขเพื่อคลายความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับ